แล้วคอยอีก คอยเจ้ากลับมา
เมื่อยเห็น
คอยให้เจ้ามาหาเมื่อฮู้ว่าบ่มีหวังอีกอือฮืออือฮืออือฮือนี่อยู่แคมน้ำเลยเนาะทุกคน นี่ นี่อ่านี่ สบายดีสบายดีเพื่อทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้องอู่ล้องชาน ตอนนี้อูกับตุ๊กกำลังสิพากันไปน้ำซานเนาะทุกคนสิพากันไป
สบายดีทุกคน
เก็บผักกูด กูด กูดเขียว
เขียว
มื้อนั้นที่เราไปพากันไปกินข้าวป่าแล้วเราเห็นผักหลายๆแต่ว่าบ่ได้เก็บมามื้อนี้ก็เลยสิไปเก็บเนาะทุกคนแล้วก็
เดี๋ยวอัน
สิเอาบรรยากาศงามๆท้องทุ่งนาในมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวเด้อ
เขาอยากเพิ่นเก็บก้อนนะนะมานะ
เออ ลองไปเบิ่งว่าสิได้บ่หรือว่าเพิ่นสิเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนอยู่อ่าดอนน้ำซานเลยว่าสิมีหลายหรือมีน้อยส่ำใดเนาะ
เป็นมองที่อันเป็นมองที่น้องตุ๊กเอ้ยอู้กุ๊กกิ๊กบิ๊กพากันไปกินผ่านป่าตอนนั้นเลยทุกคน
แม่น
แล้วพากันเห็นแล้วพากันซีมาเออมื้อหน้าเขามาเอาเนาะแบบญาติคนมาเอาก้อนนะ
แม่น
คนเขาเขาต้องไปเอาก้อนเขาทุกคน
ฟาดไปบ่เหลือเนาะ
เออบนเรือ
เดี๋ยวเจอกันอันอยู่ทุ่งนาเนาะทุกคนแล้วก็เจอกันอยู่อ่า ดอนป่าเก็บผักเลย นี่ทุกคนตอนนี้กำลังย่างเนาะย่างไป
ไปเก็บผักกูด
เก็บผักกูดอุ๊ยนี่ตุก เธอเห็นไหม นี่ทุกคน
ไม่เห็นอะไรโอ้
นี่
แสดงว่าตาฉันบอดมาก
นี่ตุกตอนคนตัดน่ะ นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ว้าไปแคมหัวกับบักกะลายไปเดี๋ยวเข้าไปในป่า
อ่ะเขาจะไปเก็บแคมสาร
ไม่งั้น
ก็ลง
ป้าทุกคนเรากำลังย่างลงมาทางที่เราไปเก็บผักนี่
เจอคนอีกแล้ว
ควายอันนั้นตี้นี่ควายเลี้ยงที่บอก
นั่นแล้วเที่ยวค่อยเองผลวะ
ป้าอีแม่มันนุ่งเสื้อสีแดงเห็นไหมควายยานเฮาไป
ใช่ไหมล่ะ
เห็นแล้ว ทุกคนดูตามันมองเรา เราจะทำแบบไม่รู้ไม่เห็นนะ
มันชอบเรา ไม่รู้ว่าสถานการณ์ไม่รู้ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเร็วมาแต่ไหน
วายวาย โอ้ทำไมรู้สึกว่ามีคนมาเก็บวะ
ทางนี้มันจะยอดงามนี่นะ
แม่นมันบ่คืออยู่ทางนาน้องอู้เด้จะยอดใหญ่
ว้าว
อึบโอ้ยเด้นางเด้นางมันคือน้อยใช่ปะนี่
แม่ตอนมาคือเอาหมีเลย
เนาะมื้อนั้นเฮามาคือบ่ไล่เออต้องมีคนมาเด็ดแหละ
อันนี้แมนบอก
เออแม่นนี่ถ้ามันคือน้อยใช่ปะ
ยอดน้อยแต่งาม
อืม
คล้ายๆเหมือนว่าอันถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือคนจ้อยๆโยก
คนแบบบ่มีสารอาหารเออเอออุ๊ฟป้าแม่มื้อนั้นคือเห็นลายแท้แม่นี่ทุกคนมื้อนั้นหลายหลายแต่ว่ามื้อนี้มันคือบ่มีว่ะ
ใช่
งงแท้น้อนี่นะนี่
ฉันได้แค่นี้เอง
ใส่
ระวังตำอีพวกนะเนี่ยมันน้อยมากเนี่ย
ในห้องนี้ ไป
ให้ฉันฉันฉันให้เวลาเธอคิดเมนูนะว่าเธอจะไปทำอะไรกิน
น่าจะไปครัว
บุครัวหรือซุปประมาณนี้
แมนอุ้ยแม่ของกูทางนา
โอ้งามมากเลย
อืมเฮามาฮอดบ้อนที่เฮากินข้าวได้นี่หินลูกจิ๊บหินลวดจิ๊บติบ่แม่นบ่ตุก
นกจิ๊บนกจิ๊บนะ
บ่แม่นหินลวดจิ๊บว่ะ
ไม่นกนะเพราะว่าคนนกมันมาที่ตลอดเลยตามคุยกัน
สมอนี่นะคน
จะมีน้ำบกพวกมันถึงเลย ฉันละสงสารเธอจังเลยแม่นางอู่คำ
เรื่องอะไร
เบิ่งผักกูดนี่เป็นตาหัวดีเนาะ
มันก็ว่าแหละ
มันตัวน้อยมากเลยอ่ะ
มันน้อยมากเลยทุกคน
อู้แต่ยุคแขมนี่มันไล่มาเก็บเนี่ยค่ะ
ใช่
งามได้เอาไข่อยู่ ก็ยังใครกลัวตัวอื่นเยอะ
นี่
เห็นไหม เนาะ
เห็น เออ อู้บอมงามอยู่เขียมนะ
เจ้ามันยังยอดน้อยอยู่เลย
แมน นี่ เห็นบ่ มันนักพอได้กินนะคันมาเก็บนะ เขาแห้งเด็ดอย่างซี่นะมันก็แห้งโป้งอีกได้ทุกคน โอ้โห นี่ นี่ อึบนี่ นี่ไงจ๊ะ นี่ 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 นี่เฮามาฮอดบ่อน น้ำสานล่ะ อึบ เมื่อทำมาโดดน้ำอยู่มองเนี่ยทุกคนเห็นปะ หินตัวนี้แหละ
เรายังคิดถึงกันเลย
แคมนี่ก็จะมีผักนะ ผักที่เราสามารถเก็บไปทำอาหารได้อือหือ อือหือ อือหือ อือหือนี่อยู่แคมน้ำเลยเนาะทุกคน นี่ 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 ถ้ามาอาบน้ำไม่ต้องพากันมาหลายๆคนจังม่วน อืม นี่ โอ้โห ตุก ได้ก็ ใช่
นี่ไง
มันแล้ว
แขนน้ำซานสวยงามบวี
งาม
มาโดดมองงานอีกไง
เนียน
เมื่อนั้นยังอ้าวพอสะใจเลยได้โดดแต่หินตอนนั้นโดด
ไม่หรอ
เดียว ไปอู้
ฮะ
ยาน
ยาอะไร
ฟาวเมื่อยานแม่กิ๊กไปอันนั้นปั้นข้าวปะ
เออ นี่
พอดีเมื่อปุ๊บแม่กิ๊กก็ปั้นข้าวแล้ว
เนียน
ข้าวเองนะคะเนี่ย
โอ้ นี่ทุกคนเห็นบ่เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะนี่ นี่ไง มันจะเป็นเส้นน้อยๆที่มันจะบ่คือแบบ ของยูนาอูเนาะ นี่ นี่ ฮ่า
อืม อู้ทางพี่ก็เอาไฟดูดิ แต่ว่าทางพูดมาจิไก่ได้ทางไปนาที่ไทยได้
แม่น งามบ่แม่
งามงามได้
ป้าใส่
อ่ะข้ามอบให้เจ้า เนื่องในโอกาสที่เจ้าขี้เหร่กว่าข้าเอาไป
อืม <laughs> ทุกคนเบิ่ง อันนั้นแม่นเขาเอิ้นว่าอัน ดอนที่พาไออันแน่มาซ้อนปู่ซ้อนกุ้งเมื่อสองปีก่อนเนาะ มาเบิ่งพักกันได้หลายหน่อย อืม ประมาณนี้เนาะ
ไหนดูสิ
นี่ กับแม่จันสองคน
พอกินแล้วแค่เนี้ย
พอกินแล้ว
อู้นี่ฉันเห็นอีกยอดหนึ่งนะคะ ฉันสงสารให้อูจริงๆ
น้อยมาก
น้อยมาก
ทุกคน โอ้ยบ่ให้ทุกคนเห็นซะเนาะ เอ้ยมื้อหน้าค่อยมาเว้าซะ เรื่องหินลูกจิบเด
มันมีเรื่องราวเลย
ไปอย่างเขาก็เอิ้น เอิ้นหินลูกจิบตุก
<coughs> เพราะว่ามันมีนก
เป็นนกจิบ
มี นกจิบมักมา
มางอย
มางอยอยู่อันก้อนหินนี้แล้วก็มันขี้เสื้อลายลายทุกคน <laughs> ตอนน้องตุ๊กอาจเป็นโดดทะ
<laughs> เคยเอิ้นว่า อืม
น้องหน้าน้องตุ๊กเทื่อเอาแล้วเทื่อแรกมาน่ะหน้าหน้าเทื่อเอาแล้วแม่นท่าว่าแม่นอันเดอขี้นกเต็มเลยทุกคนเลย
<laughs>
ขี้นกก็เลยตั้งชื่อ ขี้นกจิบ
แต่ว่าหินนกจิบแต่โดนมันมันเป็นแบบว่า อันเขาเจ้าเอิ้นกันมา แต่แบบ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอันเดอละสินะ
รุ่นแม่เขามา
อันนี้ก็คือดอนดอนแถวที่อู้กับตุกมานี่ก็คือเขาเจ้าสิเอิ้นว่าวังวังเฮงแม่นบ่ตุก
Yeah.
วายวังยาว
เออตัวนี้ว่างาว
ตัวนี้เขาสิเอิ้นว่าวังยาว มันสิมีวังยาวกับวังเฮง
แกงหง
วังเฮงแม่นโต อยู่เทิงพุ่น
เจ้านาพูด เจ้านาพูดนะเอออันนั้นอันนั้นบางปากขุนก็
อืม ไอ้วังปะคุณวังเฮงแม่นมองอันนะนะ มองเฮาไปอัน มองเฮาพากันไปอัน
ซ้อนกระปูนะ
หานอซ่วงยามอึดๆชนะ นี่ทุกพักนะ
แม่นช่วงที่เราไปอันพากันไปซ่อน
ใส่แล้ว
แล้วไปตุ้มคันๆน่ะเหรอ
ไม่ใช่ มองเฮาไปหานอซ่วงอึดๆหนะ
ช่วงนั้นเลยช่วงเลยก็ไปหาตลอด
เอามองขั้วหนะแถวทำดินหนะ
อ๋อ
นั่นเขาจะเรียกว่าวังเฮิงนะคะทุกคน
เออแม่นว่ะ
เดี๋ยวจักหน้อยรอถ้าน้ำมันแห้งอีกจักหน้อยแล้วจังค่อยสิพากันมาลั่นโค ตอนนี้น้ำมัน
ยังแห้งได้อยู่
ยังหลายอยู่ วิถีชีวิตของสาวบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้ทุกคน แบบบ่มีเงินบ่มีคำก็ย่าย่างลงมาแคมน้ำซานมาเก็บผักหักนอกกะได้กินแล้วเนาะ
แม่นะ
แล้วก็คันแบบบ่อยากไปซื้อผักคันบ่ขี้คร้านเนาะปลูกผักไว้
อะไร
เฮือน ก็ได้กินละ
อะไรนี่ไหม
เออ สิ่งมหัศจรรย์
โอ้
หาก
ฉันก็เห็นลายเทื่ออยู่ แต่ว่ามันก็เป็นตาย้านเนาะ
อืม
เคยนำคืนฮอดเด้
แม่น้ำมันเซาะ ไป
ถ้าเราขี้ย้านควายจริงๆเลย
ไอ้มันควายชาวบ้านเนาะ มันมาอยู่แคมน้ำตาลมาอาบน้ำ
นั่น ไม่มีอะไร
ทุกคนมันดูหน้าเราขนาดเลยนะ
ควายมันจะควายกับงัวมันจะไม่ไล่คนสวยนะคะ
ไปเว้ย เอียงวะ
ไม่เสียแต่ทางเธอก็อาจจะอิสระ
ไป อยากรักนอกเพิ่นอยู่ แต่เกรงใจเจ้าของเพิ่นอยู่เถิงฮะ
ขึ้นไปที่กัน
นอกไผบ้านคุณ บ่บ่เอาแล้วของเพิ่น
มันนั่นตกนี้หนึ่งนะ
เออ
พี่ล่ะ
ไป
ก็บอกด้วย อยู่ไกลอยู่บ้านของเราคันอยู่ไกลอย่างที่รักอยู่
กลับกันเถอะ
ไป เนี่ย มองอื่นนี่อาจแบบคืออยู่อเมริกาแล้วว่าอยู่มองอื่นนี่อาจจะบริอาจจะบริกินน้ำสดๆแบบนี้ดอก
แมน
ที่บ้านเราพูดจะสดๆ
คอยแล้วคอยอีก คอยเจ้ากลับมา
อู้เมื่อยเห็น
คอยให้เจ้ามาหาเมื่อหัวบ่มีหวังอีกคิดถึงคนที่จริงใจ
เรา เราบ่ค่อยเข้าใจเนื้อเพลงตัวนี้เลย
คิดถึงคนที่ห่วงใย เพลงอันนี้เป็นเพลงออกเดี๋ยวเนาะ จนเดี๋ยวนี้บูฮูว่านักฮ้องที่ฮ้องเพลงนี้ฮันไปอยู่สิเดียวละ คิดถึงคนที่ห่างไกล คิดถึงคนที่หายไปคิดถึงใจที่หายไปเมื่อก่อนทุกคนพอไปไหมหมดนี่ได้ไหมพอไปได้ไหม
แต่อยู่นี่เด้ ได้ คือจะคิดไปแข่งกับใครนะ
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนาของชาวบ้านเนาะซึ่งไม่ใช่นาเรานะคะทุกคน
ไม่มีอะไรไม่มีแทบจะไม่มีอะไรเป็นของเราเลย
อืม ตอนนี้เราก็เดินตามทุ่งนาแล้วก็จะกลับบ้านนะจ๊ะตอนนี้อูกับน้องตุ๊กก็
ขอโดดกองเฟืองก่อนได้บอ ลากโดดกองเฟืองจักบาทจะได้บอ
เพิ่นบ่เฮอโดด เพิ่นมีสองกองเนาะกองเฟืองเพิ่นใหญ่ใหญ่ทุกคน
ลอยป่ายเป่าเนาะ
โอ้ย ได้เข้าร้อยไปกว่าซอบ
สอบว่าเป่า
ตอนนี้ อูกับตุ๊กกะกำลังเดินทางกลับ เข้ามาเมื่อกี้บุ้ยมาทางนี้วะ
บ้าน ทางพี่
ทางนี้เนาะ
อันบ่ตอนย่างมาเขาย่างบูดีเด้
เออ นี่ ก็จะเดินทางกลับนะทุกคน
เย้
เนี่ยทุกคนอันนี้พักผ่าเริ่มออกอะทุกคน
เออเนาะชอบแล้วก็เนาะ
เออ จะไปเก็บทางเดินมากินปีนี้เขาบอกเฮ็ดให้อะที่มองนั้น เอาธรรมชาติมาให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
ไล่อยู่ในคำนี้นะ
แม่นแล้ว
คันเก็บผักมันยาวมาเยี่ยมที่พอสุบได้นี่นะฮึ
แม่น อึบ <laughs> อ่ะ ทุกคนในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูกับตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย
เมื่อย